สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูกุหลาบโรแมนติกตูตูนะคะ ที่ไม่ได้อวดโชว์เพื่อนมานานมากเลย ตอนนี้น้องก็ฟื้นแล้วนะคะ แต่ดอกก็ยังเล็กอยู่ เหตุเกิดจากน้องเป็นเพลี้ยหอยค่ะ แล้วเราไม่ดูแล เราปลูกน้องลงดินแล้วนะคะ แล้วเพลี้ยหอยมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งแดดทั้งฝนและฝนเยอะมาก ตอนนี้พายุเข้านะคะ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา เขาเป็นที่โคนต้นเลยนะคะ ยอดยังเขียวอยู่ แต่พอแหวกไปดูนะคะ โอ้โห เจอแบบนี้เลย ตัดทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไว้ เราแต้มบุญไม่สูงเหมือนเพื่อนๆคนอื่น ที่จะใช้ซันไลต์จางๆ และฉีดพ่น หรือว่าเอาแปรงมาขัดขัดถูๆ เพื่อให้เพลี้ยหอยเขาออกนะคะ อันนั้นเราไม่มีแต้มบุญค่ะ วิธีตัวช่วยที่เราจะทำให้เขาหายไปคือตัดกิ่งทิ้งแล้วเลี้ยงใหม่ เสร็จแล้วก็ฉีดด้วยไวท์ออยล์ หนึ่งช้อนชาต่อน้ำสองลิตร ก็จะทำให้เขาอาการดีขึ้น แต่เป็นแบบนี้กิ่งแบบนี้ตัดทิ้งนะคะ บ้านใครถ้าจุดเตาไฟเตาถ่านเอาเผาเลยค่ะ อย่าทิ้งข้างต้น อย่าทิ้งข้างทาง อย่าทิ้งใกล้บ้านนะคะ โรคนี้ติดค่ะ ติดไปกับต้นไม้หลายๆต้นด้วย ไม่ใช่เฉพาะกุหลาบอย่างเดียว แม้กระทั่งมะกรูดมะนาวก็เป็นนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ไวท์ออยล์ใช้มาเป็นปีแล้ว แต่ที่ลืมใช้ก็คือไม่ใส่ใจค่ะ